안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงการจัดอันดับอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการจัดอันดับ Idol Gen ที่ 5 นะครับที่มียอด ฟอล Spotify สูงที่สุดนั่นเอง เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับว่า Top 5 นั้นจะมีวงไหนกันบ้าง อันดับที่ 5 นะครับ เริ่มต้นมาด้วยวง ZEROBASEONE กับยอด ฟอล Spotify ที่สูงถึง 674,790 ID กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ายอดฟอลที่สูงมากๆเลยนะครับ ครึ่งล้านกันเลย ไปกันต่อเลยในอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 เป็นของบอยกรุ๊ปจากตึกชมพูวง RIIZE นั่นเองกับยอด ฟอล Spotify ที่สูงถึง 784,847 followers เป็นอีกวงบอยกรุ๊ปที่มาแรงมากๆเลยนะครับในตอนนี้ ไปกันต่อเลยนะครับในอันดับที่ 3 เร็วๆกันเลย อันดับที่ 3 นั้นเป็นของสาวๆ Kiss of Life กับยอด ฟอล Spotify ที่สูงถึง 974,600 กับอีก 1 followers แถมกระแสตอนนี้ก็คือมาแรงมากๆเลยนะครับกับเพลง Sticky ที่เพิ่งปล่อยแล้วก็ขึ้นโชว์โปรโมทไป แม่เกาก็คือหลงรักกันมากๆเลย แถมยังมีข่าวแววๆว่าจะมีการ comeback อัลบั้มกันอีกนะครับ ไปกันต่อดีกว่านะครับในอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นั้นเป็นของสาวๆ ILLIT นั่นเองกับยอดฟอลที่สูงถึง 1,105,972 followers เรียกได้ว่าเป็นยอดฟอลที่สูงแบบสูงมากๆเลยนะครับกับ Idol Gen ที่ 5 ที่เพิ่งจะเดบิวต์มาได้ไม่นาน แต่มียอดผู้ติดตาม Spotify ที่สูงถึงหลักล้านกันเลย และอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 1 จะเป็นวงไหนไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ BABYMONSTER นั่นเองกับยอด ฟอล Spotify ที่สูงถึง 1,802,000 กับอีก 142 followers กลายเป็น Girl Group Gen ที่ 5 นะครับที่มียอด ฟอล Spotify สูงที่สุดเลย แถมล่าสุดก็ยังมีการปล่อยเพลง Forever ออกมาแล้วก็ถูกใจทั้งชาวเน็ตเกาหลี ชาวเน็ตอินเตอร์ต่างๆ มากมาย กระแสก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็น 5 อันดับ Idol Gen ที่ 5 ที่มียอด ฟอล Spotify สูงที่สุด อันดับที่ 1 ก็คือ BABYMONSTER อันดับที่ 2 ILLIT อันดับที่ 3 Kiss of Life และอันดับที่ 4 วง RIIZE และอันดับที่ 5 นั่นก็คือ ZEROBASEONE นั่นเอง ใครเป็นแฟนคลับวงไหนก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็น แสดงความชื่นชมกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดอันดับยอด follower บน Spotify กัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ อันยอง